สนใจติดต่อโฆษณา โทร 02 246 0070 หรือ 086 322 5369
มีคนรู้จักแล้วครับปาล์ม
ทำไมฮะ
วันนี้เรามีจดหมายมาอีกแล้วครับจากทางบ้าน
โถ ขอแนะนำตัวก่อนผมพันตรีประจักษ์ครับ
ครับผม ครับผม วันนี้ดามค่ะ
ครับผม
ตาย อินมากนะฮะ มีจดหมายมาแล้วครับดีใจมากสำหรับเดี๋ยวขอเปิดหน่อย
ครับผม โอ้ยจดหมายอ้ายจดหมาย
จดหมายมาเร็วเราตอบจดหมายก่อนดึงนึงดึงนึงอ้าวไหนเนี่ย <laughs> คุณพี่คะ เป็นผู้ชายสวัสดีครับผมมาจากจังหวัดประจวบครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
ผมมีคำถามครับพี่ปาล์มพี่ตัว
ครับผม
อยากทราบว่าถ้าเกิดผมหลั่งอสุจิเนี่ยไปโดนกระโปรงของแฟนเนี่ยเป็นกระโปรงนักศึกษาด้วยนะ
ครับ เฮ้ย
หรือว่าถ้าเกิดมันซึมไปโดนกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยแล้วอสุจิมันจะซึมเข้าไป
อ่า
ในท้องได้ไหมมันจะทำให้แฟนผมท้องได้ไหม
อ่า
แล้วถ้าแบบไปโดนปากช่องคลอดเนี่ยจะมีโอกาสท้องกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อืม อ
ขอบคุณที่ตอืบครับ
ม อืมก็ขอบคุณมาแล้วนี่ที่ตอบ
ใช่ใช่
ก็อย่างที่บอกไปนะฮะก็สรุปอย่างนั้นแหละครับ
ครับผม <laughs> ยังครับ
เอาเหรอ นี่บอกได้เลยนะฮะเดี๋ยวขอตอบรวดเดียวเลยแล้วกัน
ได้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวดู
ไอ้เปื้อนกระโปรงเปื้อนกางเกงในนึกภาพไม่ค่อยออกฮะ
อืม
เปื้อนกางเกงใน
อ๋อเขาส่งตัวนั้นมาด้วย
โอ้ย
น้อง
โอ้ยเวอร์มากเลยกินแล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึง เหมือนเปื้อนไง
เดี๋ยวอันนี้จะทำให้น้องท้องเนี่ยเหรอ
ตอบได้เลยว่าไม่ท้องครับ
ท้องไหม ไม่ท้องครับ
ครับผมกระโปรงนักศึกษายิ่งกระโปรงนักศึกษา
ใช่
ไม่ท้องแน่ๆเพราะว่าแฟนน้องเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่
น้องเป็นผู้ชายแล้วน้องมีแฟนเป็นผู้ชายไม่ใช่นะมันไม่มีทางเปื้อนเข้าไปซึมเข้าไปถึงขนาดนั้นแหละครับเหมือนเวลาคนเป็นเอดส์กินข้าวด้วยกันก็ไม่ติดโรคเอดส์
ครับผม ใช
เพราะว่ามันห่างไกลเกินที่จะไปปฏิสัมพันธ์กันนะครับ
่
พอแล้วก็เหม็นเปรี้ยวไปหน่อยนะ
แต่แฟนน้องไม่ท้องหรอกแต่แฟนน้องควรล้างบ้างแล้วกันนะฮะ กางเกงในก็ใช้ได้นะ
วันนี้ลา ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม นี่ครับ
อย่าบอกใครนะ ขอเหอะ
<laughs>